สอนเกี่ยวกับ การเชื่อมต่อเครื่องปริ้นแบบ Wi-Fi นะครับ อันดับแรกนะฮะเราก็ต้องไปเพิ่มอุปกรณ์นะฮะเนี่ยเราก็เลือก เป็น เอช พี นะครับ แล้วก็ไปที่ next นะฮะ อ่า next นะครับรอสักครู่นะฮะ พอจากนั้นนะครับ อ่าเขาก็กำลังค้นหานะครับ หรือว่ากำลังทำการประมวลผลนะฮะ ในทีนี้เราไปที่เมนู Add นะครับ Add ไว้นะ ทีนี้เขาให้ใส่รหัสพินนะครับ เราก็ต้องไปที่เครื่องพินนะฮะมันจะโชว์พินนะครับ ประมาณกี่หลักเก้าหลักนะฮะแล้วก็จดในกระดาษนะฮะแล้วก็มา ป้อนใน ตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู พี เอส Pin นะฮะก็ กรอกให้ถูกนะฮะแล้วก็กดถัดไปนะครับกดที่ next แค่นี้เองนะฮะในการเชื่อมต่อระหว่าง เครื่องปริ้นนะฮะกับเครื่องคอมพิวเตอร์ระหว่างโน้ตบุ๊กแบบใช้ Wi-Fi นะครับ รอสักครู่นะฮะ กำลัง connect นะครับกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ พอจากนั้นนะครับ เครื่องก็จะทำการให้เรา test print นะฮะ print at test page นะฮะ ก็ให้เรากด print ดูนะครับ จากนั้นเครื่อง print นะครับในการตอบสนอง printing นะครับทำการ test เครื่อง print ก็เบอร์สักครู่นะครับ อ่านะครับเสร็จสิ้นในการเชื่อมต่อนะเครื่องปริ้นแบบ Wi-Fi นะครับ